ถึงฤดูมันอีกแล้วเนี่ย
ถึงฤดูแล้ว
เหมือนเพิ่งเก็บไปเนาะ
เออ
กงเนาะ
เพิ่งเก็บไป
เหมือนเพิ่งเก็บไปเลยนะ ปีหนึ่งแล้วเนี่ย หรือปีหนึ่งมันออกสองรอบสามรอบ
อ๋อปีหนึ่งออกทีเดียวเนาะ
ปีหนึ่งแล้วเนี่ยนี่
นอกจาก
โอ้เร็วเถอะวะ
นอกจากว่า นอกจากว่าไอ้ที่เขา ตัดแต่ง ถ้าเขาตัด
เอาเทียบเทียบกงเพิ่งลวกให้กินมันช่วงมันออกใหม่ใช่ไหม
เออออกใหม่ปีที่แล้วแหละ
ไม่ใช่ ที่เพิ่งลวกเหมือนลวกให้กินไปนี่น่ะ
เขาก็ปีหนึ่งแล้ว
อะไรวะ
ของเรามันใช่ธรรมชาติ
เนี่ยดอก
ไม่ใช่ของไอ้ที่เขาตัดแต่ง
เนี่ยดอกเห็นไหมดอกดอก
แล้วก็รดน้ำ
แต่ว่าใครอยากเห็นไอ้ลูกเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวต้องรอที่สวนเนาะกงเนาะ
อืม
อันนู้นอาจจะได้เห็น เพราะว่าต้นมันสูงมันใหญ่ ก็จะได้เห็นอยู่ อันนี้แบบยอด เออไม่ใช่ยอด อันนี้แบบดอก
ออกดอก
เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงได้ไหม ได้อยู่
แกงได้
แกงเดี๋ยวกง
แกงได้ก็แล้วก็
เดี๋ยวกงจะแกงโชว์ใส่พวกปลาแห้งอ่ะใช่ไหม
ลวกลวก เออ ไปแห้งปลาทูอะไรก็ได้
เด็ดเอาอย่างเมามันเลยอะ ระวังเด้อ ปีนไปสูงๆอ่ะ มันจะโงยอ่ะ
หมอไม่ได้ไปสูงหรอก ไปเนี้ยสูง
นู่นนะข้างบนก็มี
ไม้สูงมันก็ไม่มีสูงมันมีแต่ว่ามันยังไม่นั่น
ก็เยอะอยู่นะ
ไม่หรอก
ถ้าเป็น
นี่ถ้ามันอยู่ใต้นี่นี่นี่อยู่ตาม
ถ้าเป็นเพื่อนๆที่นั่นก็
ใต้ใต้นี่เต็มเลยนี่
<laughs> ปีนไปเอาคือกัน
เออ
นี่แค่สองต้นนะ สองต้นนี้ก็อายุอานามจะเป็นสิบปีคือกันนะ สิบกว่าปี
สิบปีแล้ว
เออ สิบปีนะ ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็ว นับแค่ นับแค่ปีหกศูนย์นี่ก็นี่แหละ แต่มันปลูกก่อนปีหกศูนย์น่ะ ถ้าไอ้สิงห์อยู่ก็นุ่น ตั้งแต่ปี ห้าห้าห้าหกนู่นน่ะ มันอยู่แค่ช่วงนั้นแล้วมันก็ออก เนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมล่ะ กี่ปีอะ ประมาณสิบสองปีเราตีว่าเอาแบบถ้วนๆต้องมีสิบ สิบปีบวกๆนะ เนี่ยผักหวานคู่เนี่ย จริงๆปลูกกี่ต้น สามต้น ติดได้สองนี่ฝีมือนะนี่ <laughs>
สาม ปลูกห้าต้นวะ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวกงอะชอบปลูกของใกล้กันเกิน เนี่ยถ้ามันห่างอีกสักเมตรครึ่งเมตรเนี่ย อีกสักเมตรสองเมตรอะพอดีเลย
เอาไปได้เผื่อให้มันยืนต้น เผื่อตัด
เนี่ยถ้าไปอีกต้นหนึ่งมันไปอยู่ตรงกองไม้อะพอดี
เผื่อตัดไอ้ ให้มันแตกง่ายเหมือนเหมือนอยู่ในป่าเนี่ย
มันมาอีกแล้วเนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ย เนี่ยไอตัวแสบเนี่ย เนี่ย